ทุกคนครับ ทุกคนเคยเจอเกมปั่นแบบนี้ไหมฮะเวลาแข่งกีฬาไปนะแล้วเกมไซโคที่โดนฝ่ายตรงข้ามปั่นมาครับนะฮะลองลองดูในคลิปต่อไปนี้ฮะที่ผมให้ดูตรงนี้ฮะเป็นการเล่นเทนนิสของนักกีฬาอาวุโสนะครับแล้วก็ผมเรียกอย่างนี้ครับว่ามันปั่นเต็มที่เลยนะครับพอปั่นนะครับฝั่งตรงข้ามมาถือลูกกำลังจะเสิร์ฟอยู่เจอเกมปั่นมากๆพังครับ นะฮะเพราะมันมันโดนปั่นไงครับทีนี้นะฮะโดนปั่นแบบนี้ถ้านักกีฬาแล้วนะฮะมันเป็นเกมทางไซโคผลของมันคือเวลาปั่นเนี่ยอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นคือเรื่องของความหงุดหงิดนะครับ ก็ตามแต่ครับทุกท่านครับเมื่อนักกีฬาหงุดหงิด ความคิดเปลี่ยนคลื่นสมองเปลี่ยน สารสื่อประสาทเปลี่ยนการสั่งการประสาทในตัวเราเนี่ยเปลี่ยนทั้งหมด behavior พฤติกรรม performance ที่เคยทำมามีหงุดหงิดทีเดียวครับ เปลี่ยนหมดดังนั้นลูกที่เห็นเมื่อสักครู่ครับตีติดเนสเพราะอะไรฮะเพราะว่าหงุดหงิดเซ็งเบื่อเซ็งเป็ดพังนะครับดังนั้นวิธีการแก้ไขกับมันนะครับจุดจริงๆจุดตรงนี้วิธีการแก้ไขคือผมจะพูดเสมอครับเมื่ออะไรก็ตามแต่คู่ต่อสู้ทำอะไรมาก็ตามนะฮะสิ่งสำคัญคือให้เราพยายามที่จะ concentrate กับบอลในมือเกมของเรานะครับไม่ต้องไปมองว่าฝั่งตรงข้ามจะเล่นอะไรแต่รู้เราว่าจะเล่นอะไรรู้ว่าเขาปั่นมาเมื่อปั่นมาปุ๊บปล่อย อยากเล่นอะไรเล่นแต่เราจะต้องมีสติกลับมาโฟกัสที่สิ่งที่ในมือหายใจ รู้ตัวหายใจพอเริ่มเซ็งเริ่มเบื่อเริ่มหงุดหงิดใช่ไหมฮะรู้ตัวว่าหงุดหงิดหายใจ คุมตัวเองให้อยู่กับโซนเราให้ได้จากนั้นเราก็ใช้วิธีการเขาอยากทำอะไรทำเราให้เขาทำไปเลยปล่อยวางจากนั้นเรา refocus กลับมาที่สิ่งที่ทำในมือจากนั้นทำไปนะครับนั่นคือสิ่งที่จะจัดการกับกระบวนการเหล่านี้ให้ได้นะครับเพราะนั้นใครจะปั่นก็ปั่นไปครับแต่อย่าลืมฮะ โดนปั่นปุ๊บคุณหงิดพังนะครับผมสวัสดีครับ